นี้หรือเปล่าจ๊ะ
ห้องนี้จ้าห้องนี้
คือว่าฉันน่ะ ทำกับข้าวมาเยี่ยมมาจ้าขอเข้าไปสักหน่อยได้ไหม
ฉันให้2 นาทีเธอเข้ามา
2 นาทีเข้ามาได้เลยเอาแค่2 นาที
ได้เลย
หมด2 นาทีปุ๊บ เธอออกไปเลยนะเพราะว่าฉันค่อนข้างที่อารมณ์ไม่ดีแขนฉันก็เจ็บฉันบอกฉันไม่ต้อนรับใครที่มาเยี่ยมฉันนอกจากเพื่อนสนิทฉัน
ใช่
นี่ ฉันน่ะตั้งใจทำกับข้าวมาให้เธอเลยนะเป็นยังไงบ้างหายหรือยังคะราชัน
ยังไม่ได้กินเลย
หันแล้วนะ
จ้ะ
หันเลยหันเลย
ฮะ
พอแล้ว
กูทำในวันที่ฉันมีเธอโอ้ baby good time
โอ้โห
good time ไม่มีเธออยู่ข้างๆโอ้ baby good time
เห็นน้องฟอร์มนี่
เพลงน้องฟอร์มนะคะฝากกัน
เธอจ๋า
ขยันร้องขยันร้องซะด้วยเมื่อเย็นเขายังทักผิดอยู่เลย
จ๋า
หันมากกว่า2 นาทีได้ไหมอะ
เอาก็เนี่ยฉันตั้งใจว่าจะเอาข้าวมาให้แล้วฉันก็จะรีบกลับแล้วฉันรู้ว่า ไม่อยากจะรบกวนเธอ
ไม่เจ็บแล้วเหรอ
จริงๆแล้วเนี่ย ฉันหายตั้งแต่เห็นหน้าเธอแล้ว
ฝากผมไว้ก่อน
ช่างพูดนะ
อาหารว่างซะด้วย
เป็นอีเหี้ย
อาหารว่าง
แสดงว่า ป่วยแค่กายใช่ไหมแต่ปากไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหมจ๊ะ
ไม่เป็นอะไรจ้ะใช้งานได้ด้วยทดลองไหมล่ะ
อ๋อปากหวานเหมือนเดิม อ๋อไม่อะจ๊ะขอบคุณมากเลย
อ๋อ
ช่วงเขาเปรี้ยวเนี่ยเอาผ้าถุงไป
แหม
เอ้า
คืน
ตีฉันทำไม
เราก็จะกลับแล้วเนี่ย เอาผ้าถุงไปคืนเขาช่วงเขาเปรี้ยวเนี่ยไป
ไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม
โอ้
ตบมือครับห่วงของพี่ห่วง
ผู้ชมที่เคารพ รู้ หรือเปล่า สวย สวยจริงนะเจ้าไม่ห่วงได้ ไง ปากก็แดง แก้มก็ใส จะมองตรงไหน สวยไป ทุกสิ่ง ขอให้ สักหน่อยได้ หรือไม่
หวาน
หวานจริง
โอ้ ยคนอะไรช่างหวานเสียจริงอุ่นหรือหนาวต้องเฝ้าแอบอิง อย่าโทษอย่าทิ้ง แม้เพียงนาท
ฟังีนะ ห้ามนะ อย่าเอามือไปจ้องใคร ที่คง ขาดใจ ต้องตายอยู่ตรงนี้ ห้ามนะ อย่าเอามือไปให้ใคร พี่ทนไม่ไหว จับไว้นะคนดี หากแม้ ผู้ยังรักพี่ อย่านะคนดี อย่าไป รักใคร ห่วง รักจริงพี่จึง ห่วง
ขอ ให้พี่จำให้ขึ้นใจ
ไม่เกี่ยวกับร้องเพลงนะ
ต่อจากนี้ตลอดไป ต้องผูกขาดใจ รัก น้องคนเดียว
อย่านะอย่าเอามือไปให้ใคร พี่ทนไม่ไหว จับไว้นะคนดี
ห้ามนะอย่าเอามือไปให้ ใคร น้องคงขาดใจ ต้องตายอยู่ตรงนี้
หากแม้ ผู้ยังรักพี่ อย่านะคนดี อย่าไป รักใคร ห่วง รักจริงพี่จึง ห่วง
ขอ ให้สั้นจำให้ขึ้นใจ
ทำไมอ่ะ
ต่อจากนี้ ตลอดไป ต้องผูกขาดใจ รักปุ๋ย คนเดี
ต่อจากนี้ตลอดไป
ยว
ต้องผูกขาดใจ ก็รักปุ๋ย คนเดียวนะจ๊ะ
รักต้องเข้าใจในรักของท่าน
พี่ราชันเนี่ยนะ
เองกูว่าเอาเกงลงเถอะ
ชอบแย่งอยู่เรื่องเลย
อยู่เรื่องไง
รับรางวัลหน่อย เฮ้ย โอ้โห มารางวัล
เฮ้ยอะไรก็ได้
รับรางวัลลูก
พี่ย